พี่เอกอ้าวมีของฝากครับผมของฝาก
ไหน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  โอ้โหเลยผมได้จะกินข้าวไม่ได้นะ เจอไปเจอไปหลายหนึบแล้ว
ทานแต่กล้วยหนึบพี่เอกพี่เอกพี่เอกดูดิหน้ามันใหญ่ไหม
อ๋อมี งาขาวเพื่อน
อ่า
แล้วก็งาดำแล้วก็อัลมอนด์
ตัวนี้รส อ่าขาวดำมะม่อน
นี่ครับผม เวลาเราทานแล้วก็ทานแบบนี้หนุ่มแล้วก็ม้วนอย่างนี้นะครับผม
อืม นี่ผมว่าอยู่ท้องจริงๆนะ
หนึ่งกล่องนี่มีเท่าไหร่พี่หนุ่ม
โอ้ประมาณหกไปหกเจ็ดชิ้นอะ
อืมเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยกรัม
ครับหนึ่งร้อยกรัมแต่ผมเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยกรัมกว่าๆนู่นแหละครับไม่ใช่หนึ่งร้อยเป๊ะนะ
อือหื อ
แต่เยอะกว่านั้นร้อยเกือบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนู่นแหละ
หอมงา
อ่ะฮะ
อือหื
อร่อยไหมฮะ
อ
อร่อยก็ว่าอร่อย
อร่อย
<laughs> นี่ครับผมก็อยู่ท้องจริงๆนะเพื่อนๆ
อืม
ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำการทำงานในออฟฟิศหรือว่า
ใช่
หรือว่าอยู่ที่บ้านหรือว่า
ตกปลาอย่างเงี้ย
ตกปลาเออพกไปเนาะ
เดินเขาอย่างเงี้ย
อ่า
ได้หมดเลยหนุ่ม พนักงานออฟฟิศก็ทานได้ เนาะ
ผมเห็นโอ้ยสาวๆทานกันเยอะเลยนะครับผม
เราไปแอบกินที่ทำงานอะ
เขาคนที่รักษาหุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยพี่เอก
อืมอืมอืม
ใช่เพราะว่าอันนี้มันไม่มีไม่ใส่น้ำผึ้งน้ำตาลไม่ใส่
ทำให้มันอยู่ท้องด้วยหนุ่ม
ใช่ไม่ใส่สารกันบูดกันเสียทั้งทุกทุกอย่างเลยไม่ใส่แต่ใส่แต่ธัญพืชหรือว่ามีหน้ามีหลายหน้าเนาะเราเข้าไปดู
นะ แล้วที่สำคัญคือเราใส่ใจด้วยนะครับผม
นี
อ่ร่อยแน่นอน
ลองคลิกไปนะครับผมปักไว้ที่ตะกร้าเนาะมีมีหลายหลายหลายเมนูหลายหลายหลายหน้าเลย
ด้านล่าง หลายรูปแบบเนาะ
โอเค